อร์สขายถูกมากนะครับขายถูกมาก ท่านไปดูที่อื่นเลยแล้วความรู้ที่ได้เนี่ย ถ้าใครเห็นรายชื่อบทเรียนวันนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าโอ้มันโคตรคุ้มอ่ะโคตรคุ้มจริงๆนะครับ นี่มันควรจะหลักหมื่นหลักแสนไปแล้วนะตัวนี้เพราะความรู้ตัวนี้ได้ไปปุ๊บ หากินได้ตลอดชีวิตนะครับ บางคนเปลี่ยนชีวิตไปเหมือนผมทุกวันนี้ผมยึดอาชีพนี้เป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งความรู้พวกนี้ผมไม่เคยเรียนเลยผมไม่เคยเรียนชั้นปริญญาตรีปริญญาโท อาจารย์ไม่เคยสอนเลย ว่าการประมูลทรัพย์บังคับคดีเขาทำกันยังไง ขอบคุณคุณนัตตี้มากเลยครับขอบคุณจริงๆครับ ให้ดอกกุหลาบหลายเลยนะครับครับทุกท่านช่วยแชร์ไลน์นะช่วยแชร์ไลน์เนี่ยไม่ต้องเสียเงินนะครับถ้าแชร์ ขอบคุณมากเลยนะครับ คำถามนี้พิมพ์มารัวๆได้เลยนะครับผม จะตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับถามกฎหมายเรื่องอื่นก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับคุณสุภชัยก็ คือเงินลงทุนเนี่ยจริงๆนะ